외로운 날들이여 모두 다 안녕. 내 맘속에 눈물들도 이제는 안녕.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ reaction กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมา react MV เพลงของน้องจอยนะคะ Red Velvet เนาะในเพลง Hello นะคะ ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรโซโล่ครั้งแรกของน้องเนาะโอเค เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ เราไปดู MV น้องจอยกันเลยดีกว่าค่ะ อุ๊ยสวยจัง คือเปิดมาก็สวยเลยนะ น้องจอยคือ คือสวยอะ เราชอบอะ ดูดิ ขนาด อุ๊ยเพลงสดใสมากเลยนะ อุ๊ยสวย ชุดสวยมาก เด็กน้อย อุ๊ยจอยสวยมาก จอยสวยมาก สวยอ่ะ อุ๊ยน้องหมา ก็คือจอยออกแนวแบบ คือคิดไว้แล้วแหละว่าเพลงน้องจะต้องออกแนวแบบว่าสดใสสดใสเนาะ อุ๊ย ดีอ่ะ อันยอง สวยแบบธรรมชาติมาก อุ๊ยชุด โอ้โห ชุดดีหมดเลย จริงๆ จอยใส่ชุดไหนก็คือดีอ่ะ เราชอบหมวกไหมพรมของจอยมากเลยอะ หมวกหมวกถักอะ <laughs> อยากไปเที่ยวจัง เพลงแบบสดชื่น ฟังแล้วรู้สึกดีเนาะ ทำไมน้องคนนั้น น้องหน้าบึ้งจัง เด็กน่ารักจังเลย ก็คือตามหาพ่อของเด็กใช่ไหม จอยสวยมาก จอยสวยมากเลยอะ ยังไม่จบ โอเค สีเขียวด้วยเนาะ สีประจำตัวจอยใช่ไหม โอเคค่ะ เราก็ React mv เพลง Hello ของน้องจอยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือทั้งเพลงเนี่ยคือเราว่ายิ้มทั้งเพลงเลยนะ <laughs> คือคือจอยสวยมากค่ะ แล้วก็เพลงก็คือให้อารมณ์แบบ อารมณ์แบบอยากไปเที่ยวเนาะ แล้วก็น้องน่ารักด้วย แล้วก็หลายๆอย่างอะ คอสตูมดีทุกอย่างดีหมดเลยอะ เพลงฟังแล้วแบบรู้สึกดีอะค่ะ โอเคเนาะ ก็ ก็เป็นมินิอัลบั้ม ไม่ใช่มินิอัลบั้มสิ ก็เป็นอัลบั้มโซโล่อัลบั้มแรกของน้องจอยนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนไปติดตามน้องกันด้วยเนาะ เพลง Hello นะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ อ่าค่ะ ครั้งหน้าเนาะ เราก็จะกลับมา React mv เพลงไหน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เนาะเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย